ในชีวิตนี้เราไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่เรียนรู้จากตำรา แต่ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงที่โลกมอบให้ ความฉลาดไม่ใช่แค่การจำเก่ง แต่คือการรู้ว่าควรทำอะไร ควรหยุดตอนไหน และควรปรับตัวอย่างไร เหมือนชาวสวนที่รู้ว่าฤดูกาลไหนต้องปลูกอะไร หรือพ่อค้าที่รู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรในช่วงเวลาไหน การใช้ชีวิตอย่างฉลาด คือการรู้จักเลือกคบคนที่ส่งเสริมเรา รู้ว่าคำพูดไหนควรเก็บ คำพูดไหนควรใช้ และไม่เอาเวลาทั้งหมดไปกับสิ่งที่ไม่ก่อประโยชน์ บางคนเก่งมากในที่ทำงาน แต่พอเรื่องครอบครัวกลับไม่สนใจ หรือบางคนขยันมาก แต่ขยันผิดทางจนเหนื่อยฟรี ฉะนั้น ความฉลาดที่แท้จริง คือการมองให้รอบด้าน ใช้ทั้งหัวใจและเหตุผลเดินไปพร้อมกัน เรียนรู้จากความผิดพลาดอย่างถ่อมตน และใช้สิ่งที่รู้สร้างชีวิตที่สงบสุขและมีคุณค่า วันนี้ลองถามตัวเองดูว่า สิ่งที่เราทำอยู่ทำให้เราเข้าใกล้ความสุขที่แท้จริงขึ้น หรือไกลออกไปกันแน่